สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องเรียนอนุบาลสามโรงเรียนบ้านหนองสวงโดยครูทองหยิบนะคะขอเสนอการทดลองเรื่องสีเต้นระบำค่ะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะทดลองนะคะเราจะต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะมีสีผสมอาหารมีนมอันนี้ใช้นมโรงเรียนเลยนะคะมีไม้แหลมหรือไม้พันสำลีมีจานมีหลอดหยดแล้วก็มีน้ำยาล้างจานค่ะอุปกรณ์พร้อม เราไปทดลองกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องสีเต้นระบำนะคะ อันดับแรกเลยให้นักเรียนเทนมแอบใช้นมโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะ เทนมลงในจานที่เราเตรียมไว้นะคะ เทนมลงในจาน อันนี้จานของคุณครูก้นจะลึกหน่อยเพราะฉะนั้น เทไปได้เกือบหมดเลย แล้วก็รอให้ นมมันนิ่งก่อนนะคะ นมมันนิ่งก่อนนะ หลังจากนั้นเมื่อนมนิ่งแล้ว ก็ให้นักเรียนนำสีนะคะ สีของนักเรียนถ้านักเรียนเป็นสีผงนะคะ สีผสมอาหารถ้าเป็นสีผงให้นักเรียนไปผสมกับน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เอา หลอด นี่นะคะ หลอดดูนะคะ หยดสีลงไป นี่ นักเรียนจะหยดตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนอันนี้คุณครูจะหยด หยดไปสักห้าจุดนะครูใช้สีเขียว แล้วก็ สีแดง สีแดง แล้วคุณครูจะมีหลอดหยดนะคะ ถ้ามันหยดผิดที่ก็ไม่เป็นไรค่ะ หยดไว้งี้นะคะ สีอะไรอีกสีหนึ่งเอาสองสีก่อนเอาสองสีก่อนนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีหลอดหยดนี่ใช้อันนี้ได้นะคะ นักเรียนหลอดธรรมดาเนี่ยแหละ จุ่มลงไปแล้วก็มาหยดลงในนมนะคะ หลังจากนั้นนี่ พระเอกของเรื่องเลยนะคะ คือนี่น้ำยาล้างจานอันนี้นะคะ ให้นักเรียน เอาไม้แหลมหรือไม้แคะหูหรืออะไรก็ได้คุณครูจะใช้ไม้แหลมนะคะ หรือนี่ไม้ไอ้สำลีปั้นหูนี่ก็ได้นะคะ สำลีปั้นหูแบบนี้ก็ได้ จุ่มลงไปในน้ำยาล้างจานนะคะ จุ่มเสร็จก็มาจุ่มที่สีนักเรียนคอยดูให้ดีนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ปึ๊บเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ว้าวสีวิ่งเลย มาจิ้มทางนี้บ้างอุ้ย เป็นไงคะว้าว ปึ๊บ อุ้ย เป็นไงคะ สีวิ่งเลยนะคะ ดู ปึ๊บ อู้ เนี่ยนะคะครูจุ่มน้ำยาล้างจานแค่ทีเดียวนะ แล้วก็จิ้ม ทางนี้ดิ เออ เอาทางนี้ อืม อ่ะทางนี้มั่ง เห็นไหมคะ อันนี้สีแล้วเป็นไงคะ เต้นระบำแล้ว เอ๊ะนี่เห็นไหมคะ โอ้ ว้าว สวยเลย นี่คุณครูใช้แค่สีเขียวกับสีแดงสองสีนะคะ เห็นไหมคะ เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เห็นไหมคะ เห็นไหมอ่ะ ขาไว้เลย อ่า อู้ ถ้าขาไว้มันก็จะ ได้อีกสีหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ อู้ สวยเลย เอาตรงนี้มั้งสิ เออ เพราะอะไรรู้ไหมคะเนี่ย อ่า เพราะว่าในนมนะคะ ในนมนั้นจะมีโปรตีน มีไขมันนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เมื่อ ไขมันในนมโดนน้ำยาล้างจาน ซึ่งน้ำยาล้างจานมันสามารถขจัดไขมันได้นะคะ เอ่อ อย่างเช่นที่เวลาที่เราล้างจานใช่ไหมคะ ในจานเราสกปรกมันก็จะมีคราบไขมันคราบอะไรต่างๆ พอเราใช้น้ำยาล้างจานล้างมันก็จะสะอาด มันจะช่วยขจัดไขมันได้ ในนมก็เหมือนกัน ในนมก็มีไขมันอยู่ด้วยนะคะ มีโปรตีน มีไขมัน คราวนี้ไอ้ไขมันในนมเนี่ย พอโดนน้ำยาล้างจานเข้าไป ไม้อันเล็กๆเราเนี่ยจุ่มน้ำยาล้างจานมาใช่ไหมคะเมื่อกี้ จุ่มใหม่อีกทีนึง ลองจุ่มใหม่ นี่นี่นี่คุณครูจุ่มใหม่ไปนะคะ อีกทีนึง นี่จุ่มน้ำยาล้างจาน แล้วก็มา อุ้ย หยดลงไป เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ่า ฤทธิ์ของน้ำยาล้างจานก็จะไป ทำให้ไขมันมันแตกกระจาย คราวนี้สีที่เราใส่ไปเนี่ย มันทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนว่า เออ ไขมันในนมมันแตกกระจายยังไงนั่นเองนะคะ มันจะวิ่งแตกกระจายเลย เพราะมันโดน เอ่อ โดนในน้ำยาล้างจานไปนี่นะคะ ในน้ำยาล้างจานมันจะมีสารที่สามารถขจัดไขมันได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ปักไว้เฉยๆน้ำยาล้างจานเป็นไงคะ นี่ไล่ไขมันใหญ่เลย สีมันทำให้เราเห็นได้ชัดเจนนั่นเอง นะคะ อันนี้นักเรียนก็สามารถไปทำตามนะคะถ้าใครมีคลิปสวยๆก็ส่งมาให้คุณครูดูได้เลยนะคะ ไปทำเล่นกันได้ แต่อย่าเล่นเยอะนะคะ เสียดายนม เพราะว่านมอันนี้เราเอาไปดื่มต่อได้ไหมคะเนี่ย อ๋อ ไม่ได้แล้วนะคะ นักเรียนจะไปดื่มต่อนะคะ เพราะว่าเราใส่สีไปจำนวนเยอะ เอ่อ อันตราย สีผสมอาหารกินได้ แต่ต้องใส่จำนวนน้อยๆ อันนี้เยอะไปเดี๋ยวขมค่ะ นะคะ อืม เรียบร้อยนะคะ ขอให้นักเรียนเล่นกับสีเต้นระบำให้มีความสุขนะคะ
ค่ะ ทดลองกันจบไปแล้วนะคะ เรามาสรุปผลการทดลองคร่าวๆดูนะคะ ในนมจะประกอบไปด้วยน้ำ โปรตีน แร่ธาตุ และก็ไขมัน ดังนั้นน้ำยาล้างจานหรือว่าสบู่เหลวที่เราใช้นะคะ จึงทำให้โมเลกุลของโปรตีนและไขมันเกิดการเปลี่ยนแปลงและแตกกระจาย บิดโค้งบิดเบี้ยวเป็นรูปเป็นร่างต่างๆนะคะ ดังนั้นเราจึงใช้น้ำยาล้างจานหรือว่าสบู่ในการล้างจานหรืออาบน้ำเพราะว่า อย่างล้างจานก็คือบนจานก็จะมีคราบไขมันต่างๆนะคะ น้ำยาล้างจานก็จะช่วยให้คราบไขมันหลุด ออกไปได้นะคะ หรือการอาบน้ำนะคะ ก็จะทำให้ไขมันต่างๆ เวลาเราอยู่ไปวันๆหนึ่งนะคะ ไขมันมันก็จะออกตามรูขุมขนนะคะ เราก็จะใช้น้ำยา สบู่เหลวนะคะ อาบน้ำทำให้ไขมันต่างๆหลุดไปได้ ส่วนสีนะคะ สีที่สีผสมอาหารที่เราใช้นะคะ ก็เป็นเพียงสิ่งที่ทำให้เรา เห็นการเกิดปฏิกิริยาต่างๆได้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ